ว้า หึ สวัสดีครับ แป๊บนึงนะ อันยอง Hi everyone สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ โอ้ อ่า iPad เปิดคอมไม่ได้ก็เปิด iPad ก็ได้วะ พี่กิง ยังไม่นอนเหรอ ผมหัวใจอ่อนแอมาก คิดถึงเหมือนกันครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างทุกคนคิดถึงกันไหม How are you today? Do you miss me? คนผมดำแล้วใช่ นี่กะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวไปย้อมผม ไปย้อมสีเข้มละ ไม่เอาละ สีอ่อนพอแล้ว ผมขาดด้วย แต่ก็นี่น่าจะเป็นการที่แบบกัดผมเยอะสุดในชีวิตละ อาจจะพักผมยาวๆเลย กินข้าวยังครับ กินเรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนกินข้าวยังครับ We love you. Oh my god. Thank you and I love you too. อืม คุณกำลังทำอะไรเพิ่งถึงห้องเลยครับผม เพิ่งเลิกงานแป๊บนึงนะ ครับ โอเค หึ อะไรอะ พี่มิกสวัสดีครับคิดถึงเหมือนกันเป็นไงบ้าง โอ้ Where is net ก็พอเสร็จงานก็แยกย้ายกันกลับครับ พี่เนทก็น่าจะกำลังกลับ มั้ง <laughs> ดูนะ โอ้จะลดเสียง จะบินอีกไหมเนี่ย Say something in English. Oh, hi everyone. เดี๋ยวต้องมาเจอกันบ้างนะ อยากไปเต้นน่ะพี่มิก อะไรนะเจนจะพูดถึงอะไรอ่ะ สวัสดีครับคุณคราวเราเพิ่งเจอกันนี่ใช่ไหม พี่เจมส์ชอบวาด อ่ะปิดก่อนดีกว่า พี่เจมส์ชอบวาดบนผืนผ้าใบหรือว่าดิจิตอลจริงๆเจมส์ชอบทั้งสองนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะ อ่า วาดบนผืนผ้ามันจะรู้สึกแบบมันจะได้ feel กว่ามันจะได้ texture ความแบบสะดุดความสากความอะไรบางบางอย่างที่มันไม่เหมือนในดิจิตอลอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าจะทำงานส่วนใหญ่แบบเป็นงานออกแบบหรือว่าเป็นงานที่แบบพี่จะต้องแบบทำเกี่ยวกับแบรนด์อะไรเงี้ยพี่ก็จะวาดใน iPad ซะส่วนใหญ่แต่ก็ ถ้าเกิดสมมติว่าแบบเน้นแบบ fulfill ของไอ้ตัวเองเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็น canvas ผมเสียต้องบำรุงผมรักคุณทำไงดีวะ <laughs> เปล่าช่างมันเถอะ เราเปลี่ยนเรื่องไวมากเหมือนกันนะ Will you return to Vietnam is early July? Ah, uh, yeah. Uh, see you in Vietnam uh, in one July. Do you know B T S? Yeah, I know. <laughs> โอ้ สี่ทุ่มแล้วคนดูแปดพัน สวัสดีครับพี่เซอร์ เจมี่ขอสามตัวตรงเอาจริงป่ะเจม หมดศรัทธากับการซื้อหวยแล้ววะ <laughs> คือซื้อไม่เคยถูกเลย ก็เลยแบบ ไม่ได้แบบ ตีเลขอะไรเงี้ยคือปกติแบบถ้าเป็นแบบเป็นสมัยก่อนใช่ไหมครับที่เขาบอกว่าฝันแล้วก็เอามาตีเลขอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือฝันปุ๊บก็โอเคไม่ได้ตีเลขเลย I love James. Oh, I love you too. อืม ชิคอยู่เหมือนกันเพื่อนไม่ได้เจอกันเลย ง่วงก็ง่วง รีบนอนจัง เหนื่อยเหรอครับวันนี้ พรุ่งนี้เอาสีผมใหม่ได้ครับแต่ก็ต้องดูก่อนว่าคือเจมอ่ะคือสาเหตุที่เจมอยากจะไม่อยากทำผมสีแล้วเพราะว่าเจมขี้เกียจสระน้ำยาม่วงอ่ะเพราะว่าเจมคนที่ผิวแพ้ง่ายใช่ปะมันจะมีช่วงหนึ่งที่เจมสระน้ำยาม่วง แล้วเหมือนแบบสิวขึ้นตรงแบบเนี้ยตรงที่เจมแบบไม่ค่อยขึ้นอะไรเงี้ยแบบตรงนี้อะไรเงี้ยก็เลยรู้เลยว่าน่าจะเป็นที่ที่น้ำยาสระม่วงก็เลย ไม่อยากที่จะ ผมสีแล้ว <laughs> อยากแบบว่าไปย้อมแบบดำหรือว่าแบบสีเข้มอะไรอย่างงี้มากกว่า Uh, do you recommend foods Vietnam for me? Can you make a finger heart like this? โอ้ อ๋อยังทำได้อยู่ อยากแล้วอะที่มันเปิดเพลงได้แบบเรื่อยๆอะ โอเค Hi. Where is Phineas? Phineas, uh, go home. Today you speak in Chinese very well. Oh, really? Thank you so much. 谢谢。คุณเจมส์สวัสดีครับ พี่วอต้า วอแท็บ วอต้าใช่ไหม ยังวาดรูปอยู่ไหม ยังติดตามผลงานอยู่เรื่อยๆนะครับผม อ่า แต่ตอนนี้คือผมแบบคือผมพอผมสีอ่อนใช่ป่ะมันจะเห็นได้ชัดเลยว่าแบบมัน มันแทบจะไม่ไหวแล้ว เอฟ ซี ครับขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับคุณกันดั้ม You like watching K-drama? Yeah, I like. แล้ววันนี้ไม่เหนื่อยเลยครับแบบสนุกมากแบบ คือจริงๆอ่ะคือเวลาที่เราไปไลฟ์แบบว่าไลฟ์ช่องทางของ ทางจีนใช่ไหมครับเราจะได้ภาษามาจากพี่พิธีกรเยอะมากๆหรือไม่ก็แบบพี่ๆแฟนๆชาวจีนอย่างเงี้ยแบบเขาก็จะสอนเราพูดอะไรเงี้ยก็จะมีพี่เจิ้นพี่ทอฝันที่แบบ ที่เหมือนกับเขาจะสอนทุกครั้งที่เราไปอะไรเงี้ยครับเราก็จะได้ศัพท์ใหม่ๆมาอะไรเงี้ยครับ เสียงรถพยาบาลเหรอ How old are you? I'm twenty uh twenty-four years old. And you? Hello, nice. อ๋อใช่ จะพูดอะไรนะ ลืมแล้ววะ คือแบบตอนที่เจมแบบเป็นเด็กๆอ่ะไอ้ยไม่ใช่สิตอนที่เรียนอยู่มปลายอย่างเงี้ยมันจะมีวิชาเลือกภาษาใช่ปะเจมอะเรียนสองภาษาตอนมสี่เรียนเรียนภาษาจีน ตอนมห้ามหกเรียนเวียดนาม แต่ตอนนี้คือคืนครูไปหมดแล้ว ไม่ต้องย้อมกลับผมเป็นสีเดิมเหรอใช่ครับก็อาจจะได้ย้อมกลับเป็นสีเดิมครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องถ่ายพี่เจต อะไรอย่างเงี้ยครับ ไปการใช่ครับผมวันที่ยี่สิบสี่เจอกันที่การครับเจอกันนะครับ นึกว่าจะโชว์ผู้ภาษาใดๆผม <laughs> อย่าเลย สงสารครูเขาที่เคยสอนมา ก็แบบวันที่ยี่สิบสี่ไปกาญจนบุรีพี่จุงจิงสวัสดีครับ วันที่ยี่สิบสี่ชวนไปการแน่ไงชวนอยู่ว่าไปเจอกันนะครับวันที่ยี่สิบสี่ เราเจอผมเข้มใช่เจมรู้สึกว่าเจมน่าจะเหมาะกับผมเข้มสุดคือถ้าผมสีอะคงไม่ใช่สีทอง <laughs> คงจะเป็นสีแบบเป็นสี ดำหรือไม่ก็สีขาวไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเผื่อในอนาคตอะไรเงี้ย อาจจะทำเป็นสีขาวแบบกัดรอบเดียวจบ แบบไม่ต้องแบบย้อมอะไรเพิ่มอีกแล้วอะไรเงี้ย This is you all. I miss you too. All that love is gone, gone. All my love is gone. ชวนน้องคุยเดี๋ยวงานของไลฟ์ไม่คือทุกคนชวนคุยแต่เจมแบบ เจมไม่รู้ว่าเจมจะพูดเรื่องอะไรเงี้ยมันช็อตครับ <laughs> สร้อยข้อมือสวยขอบคุณนะครับอันนี้ก็เป็นอันที่แบบพี่ๆแฟนๆให้มา ใช่จริงๆอ่ะคือพวกเครื่องประดับซะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบพี่ๆแฟนๆให้ส่วนน้อยมากๆเลยที่จะซื้อเอง เพราะว่าแบบเราไม่มีเวลาที่จะไปช็อปอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับก็จะแบบมีแบบพี่แฟนๆซื้อให้หรือว่าแบบไม่ว่าจะเป็นแบบของอื่นๆเยอะมากๆอะไรเงี้ยถ้าเผื่อสิ่งของที่เราจะจะซื้อเองอะไรเงี้ยก็จะเป็นของที่แบบเหมือนเราใช้ทุกๆวันอย่างเช่นรองเท้าแตะ รองเท้าแตะ แปรงสีฟันครีมนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเกิดเป็นพวกแบบเสื้อผ้าพวกแบบของต่างๆนี่ก็จะเป็นแบบพี่ๆแฟนๆซื้อให้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณจริงๆ Thank you everyone for your gift sent to me. Thank you. คุณผอมเกินไปฉันเป็นห่วงจริงๆอ่ะคือ อ่าเหมือนกับคือเจมน้ำหนักอ่ะน้ำหนักตอนนี้เจมก็ก็เท่าเดิมนะแบบ แต่ว่ามันมีวิธีที่ทำให้หน้าเราแบบมันไม่อ้วนขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างเช่นคือเจมเป็นคนที่แบบ คือเหมือนกับมีช่วงหนึ่งที่น้ำหนักเจมอ่ะ น่าจะห้าสิบเก้าอ่ะแต่ตอนนั้นเหมือนกินขนมกินนู่นนี่นั่นเยอะมากๆแล้วทุกคนก็ยังบอกว่าแบบเอ้ยแบบ อ้วนขึ้นนู่นนี่นั่นทั้งที่น้ำหนักเจมลดลงเยอะมากเพราะว่าเจมเป็นคนที่อ้วนแล้วออกหน้าใช่ไหมครับแต่ว่าพอแบบหลังๆมาเราเริ่มจับทางได้แล้วว่าแบบอาจจะแบบงดแป้งตอนกลางคืนงดของทอดของมันอะไรประมาณนี้แล้วก็เน้นโปรตีนเอาซึ่งจริงๆเจมตอนนี้เจมหนักประมาณ หกสิบสอง หกสิบสามมั้ง แต่ตอนที่ถ่ายอย่าเล่นกับอานนท์อ่ะคือน้ำหนักประมาณน่าจะหกสิบ หกสิบห้าเลยอ่ะ เพราะว่าอาหารกองอร่อย แล้วก็แบบเหมือนกับถ่ายใช่ไหมครับพอถ่ายปุ๊บมันก็อาจจะมีแบบความเครียดบ้างอะไรเงี้ยก็เลยแบบกินเยอะ ยิ่งเครียดยิ่งกินอะไรเงี้ย อาจจะมีแบบ cheat day แบบอย่างเช่น แต่ช่วงนี้ cheat cheat day เยอะนะแบบ See you in next month. See, uh, see you next month in Vietnam. Xin chào. พี่เลงกุ้งสวัสดีครับ เป็นไงบ้าง สบายดีบอ สบายดีไหมครับสบายดีครับ ทุกคนสบายดีไหมครับ คือช่วงนี้เจมยุ่งมากแบบ แบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบการแบบอ่า เรื่องงานหรือว่าอื่นๆเยอะมากๆเลยอะแบบ แล้ว เออมันยุ่งจริงอะรู้สึกว่าเดือนนี้ไม่สิ ช่วงนี้เลยล่ะน่าจะเป็นช่วงที่ยุ่งมากๆเพิ่งจะได้มีเวลามาไลฟ์แบบจริงๆจังๆแบบมาไลฟ์คุยมาไลฟ์อ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย คือแบบนี้นะ ทำไมคุณไม่สนใจความคิดเห็นของฉัน เพราะว่าฉันไม่เห็นหนังสือฉันขอโทษ <laughs> ฉันขอโทษได้ไหม สบายดีไหมสบายดีครับ เป็นไงบ้างสบายดีกันบ๊เอ้าคอมเมนต์มันเหมือนมันจะไม่เลื่อน เอาเลื่อนละ คุณแม่กลับหรือยังครับ คุณแม่กลับแล้วครับ เหมือนกับแม่มาทำธุระที่กทมพอดีก็เลยแบบ ก็เลยเออได้เจอกันแบบได้กินข้าวได้อะไรอย่างเงี้ย Are you happy today? Uh, yeah, I'm happy. But sometimes see you in Vietnam. See you in Vietnam. สวัสดีครับ โอ้ vlog ญี่ปุ่นตลกมาก ชอบไหมอะแบบนี่ก็ชอบนะเพราะว่าตอนที่ไปแล้วก็แบบไปถ่ายคือรู้สึกว่าชอบการที่ไม่ไม่มีสคริปต์อะแล้วมันจะรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติมากๆแบบ ทุกๆอย่างอ่ะอาจจะคืออาจจะมีแบบแผนอาจจะมีแบบสปอ่าอาจจะมีสปอนเซอร์หรือว่าอะไรก็ตามแต่แต่ว่าเรารู้สึกว่าชอบ vlog นั้นมากๆเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่มีสคริปต์มันไม่มีแบบ ภารกิจ เลยแบบอาจจะมีนิดนิดเดียวแต่เรารู้สึกว่าพอเราถ่ายแบบนั้นมันจะรู้สึกเหมือน feel แบบเหมือนเราแบบ เหมือนเราได้ไปเที่ยวเหมือนเราได้แบบว่าได้คุยกับคนดูก็เหมือนกับพูดกันแบบเพื่อนอะไรเงี้ยคือรู้สึกชอบแบบนั้นมากๆเพราะว่า มัน มันไม่ต้องคิดอะไรแบบมันไม่ต้องคิดแบบว่า ไม่ต้องคิดอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะพูดอะไรก็พูดอยากจะ อยากจะโกแค่ไหนก็ได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่า มันฟรีมาก ก็เลยรู้สึกว่าชอบบล็อกนี้ เอาจริงเสียงรถพยาบาลแบบเยอะมากเลยนะ ช่วงนี้แบบดูแลตัวเองกันดีๆด้วยนะครับแบบ ระมัดระวัง ดูแลตัวเองเยอะ What do you like Japanese food? Uh, I like uh uni and otoro uh and king crab ใช่ไหม I'm not sure ยังไม่มีเวลาไปหาเลย ก็เอาเท่าที่ตัวเองสะดวกดีกว่าครับแบบถ้าใครว่างก็มา ถ้าเผื่อใครแบบไม่ว่างก็ไม่เป็นไรให้กำลังใจผ่านหน้าจอได้ อย่าทำอย่าแบบอย่าทำให้ตัวเองต้องลำบากมากเกินไปด้วยแหละ ถ้าเผื่อแบบไม่สะดวกจริงๆแบบชิลมาก แค่วางบอกกันแค่นี้ก็โอเคแล้ว โอ้สี่ทุ่มละ ยังไม่ได้คลีนหน้าเลย จริงเนี่ยคือแบบนี่เจมได้เสียงรถพยาบาลแบบเยอะมากๆเลยอะ อ้าวสวัสดีครับคุณช่างชื่อดัง รูปโปรไฟล์จึ้งอยู่นะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยว ไปละเจอกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ ฝันดีครับ Good night บ๊ายบายขอบคุณมากมากเลยครับผมขอบคุณทุกคนวันนี้ที่เข้ามาคุยเข้ามาแบบพูดเล่นกันนะครับผม and thank you everyone to uh to talk to me. Thank you so much. ไปแล้วครับ บ๊ายบาย.